ป๊าด สูเขา งามพีลี่ งามกว่าตั๋วแต๊ไปเป๋นร้อยเต้าปันเต้า <laughs> สวัสดีเจ้า บ่ได้เจอกั๋นเมินเลย ข้าเจ้ามาแล้ว <laughs> วันนี้ข้าเจ้าจะมาสอนภาษาเกาหลี กำเหนืออู้เป๋นภาษาเกาหลีว่าจาใด กิ๋นข้าวหรือยัง เนี่ย 밥을 먹었어요? 밥을 먹었어요? กิ๋นแล้ว 밥을 먹었어요. 밥을 먹었어요. ถ้าจะถามว่า ลำก่อ เนี่ย 맛있어요? 맛있어요? ถ้าจะบอกว่า ลำ ลำเนี่ย ลำ 맛있어요. 맛있어요. แล้วถ้าบ่ลำนี่เหรอ 맛없어요. 맛없어요. แล้วถ้าจะบอกว่า อันนี้น่ากิ๋น เนี่ย 맛있겠다. 맛있겠다. น่ากิ๋นขนาด 너무 맛있겠다. ยะ <laughs> เอาประโยคอะหยังแหมดี อ๋อ ถ้ากิ๋นแล้วก็จะบอกว่าอิ่มแล้ว 배불러요. 배불러요. อิ่มแล้ว ใค่อยากกิ๋นข้าวอีกแล้ว ถ้าใค่อยากกิ๋นข้าว 배고파요. 배고파요. ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาด 너무 배고파요. ประมาณนี้นะ กำเดียว EP หน้าจะมาสอนกำด่า กำด่าภาษาเหนืออู้เป๋นภาษาเกาหลีว่าจาใด นี่เนาะ อย่างอีวอก เยียะ ว่าจาใด เยียะ อีง่าว เยียะ ว่าจาใด EP นี้เอาไปตี้อี้ก่อนเจ้า บ๊ายบาย 안녕 <laughs> โอ้ย งามพีลี่ขนาดเลย ใค่งามเหมือนฟิลเตอร์นี้